สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูทันชนกศรีอำไพนะคะ หรือครูหยกค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ ซึ่งมีหัวข้อสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียน สอง แนวทางการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ ซึ่งตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้งอน หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ และมีตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอธิบายความสำคัญและแนวทางในการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ สอง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนได้อย่างเหมาะสมตามกระบวนการขั้นตอนทำงานค่ะ และข้อสามนะคะ นักเรียนมีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงานที่ดีค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ นักเรียนรู้จักใช้พลังงานทรัพยากรในการทำงานอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูก็มีคำถามให้นักเรียนค่ะ ช่วยกันตอบนะคะ นักเรียนเนี่ยคิดว่าพบเห็นบริเวณใดในโรงเรียนบ้างนะคะ ที่สกปรกแล้วก็ไม่สะอาดค่ะ อ่าเก่งมากเลยนะคะ ใกล้ตัวที่สุดเลยก็คือห้องเรียนของเราที่นักเรียนนั่งเรียนกันอยู่ใช่ไหมคะ มีที่ไหนอีกบ้างคะ อ่าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นักเรียนเนี่ยใช้ในการเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะ มีที่ไหนอีกคะ อ่าสนามหน้าโรงเรียนค่ะ ที่เราใช้ในการเล่นกีฬากันใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังมีที่ไหนอีกบ้างไหมคะ อ่าสวนหย่อมนะคะ มีอีกหรือเปล่า โรงอาหารค่ะ ก็อาจจะมีพวกเศษอาหารต่างๆ ใช่ไหมคะ เวลาที่เราเนี่ยรับประทานอาหารนะคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ ทางเดินอาคารของโรงเรียนนะคะ แล้วนักเรียนเนี่ยคิดว่านะคะ บริเวณต่างๆที่เกิดความสกปรกขึ้นเนี่ย นักเรียนคิดว่าเกิดจากอะไรได้บ้างคะ การทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ เก่งมากเลย บางทีเนี่ยเราอาจจะกินขนมใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะวางทิ้งเอาไว้นะคะ ไม่ได้ทิ้งให้ลงถังขยะเนี่ยก็อาจจะเกิดความสกปรกได้นะคะ ลืมทิ้งไว้ โอ้เก่งมากเลยนะคะ ลืมทิ้งไว้เนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ กินขนมเสร็จแล้วเราก็อาจจะวางทิ้งเอาไว้ ยังไม่ได้นำไปทิ้งในถังขยะเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราลืมนะคะ แล้วก็เกิดความสกปรกในสถานที่ที่เราเนี่ยไปนั่งอยู่นะคะ มีอะไรอีกไหมคะ อ๋อ ขาดความตระหนักต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อ่า แล้วนักเรียนเนี่ยคิดว่าบริเวณต่างๆนะคะ ที่มันสกปรกเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันไปนะคะ เกิดจากใครเนี่ยเป็นผู้กระทำได้บ้างคะ อ่า ตัวนักเรียนเองใช่ไหมคะ มีใครอีกคะ อาจจะเป็นตัวคุณครูเองก็ได้ใช่ไหมคะ หรือว่าบุคลากรอื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยก็คือทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ที่สามารถที่จะทำให้เกิดความสกปรกในโรงเรียนของเราได้ค่ะ ทีนี้นะคะ หลังจากคนที่ทำความสกปรกแล้วเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นหน้าที่ของใครคะ ที่จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยกลับมาสะอาดนะคะ แล้วก็น่าอยู่น่าเรียนได้คะ อันดับแรกภารโรงใช่ไหมคะ เพราะว่ามีหน้าที่ดูแลแล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียนของเราอยู่แล้วนะคะ แม่บ้านค่ะ ก็คือคู่กับภารโรงเลยนะคะ ในการทำความสะอาดแล้วก็ดูแลอาคารตึกอาคารเรียนของเรานะคะ แล้วมีใครอีกคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ ตัวนักเรียนเองใช่ไหมคะ ก็คือเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เราเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยนะคะ ในการทำความสะอาดนะคะ ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้นนะคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ แล้วก็ตัวคุณครูเองใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะช่วยในการดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียนได้ค่ะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยคิดว่า เรามีวิธียังไงบ้างคะที่จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาดนะคะ แล้วก็น่าอยู่น่าเรียนค่ะ ไหนลองช่วยกันตอบสิคะ อืม จัดตารางเวรทำความสะอาดในห้องเรียนใช่ไหมคะ อันนี้ใกล้ตัวที่สุดเลยนะคะ ก็คือเวรทำความสะอาดที่อยู่ในห้องเรียนของเราในการกวาดนะคะ จัดโต๊ะนะคะ ก็จะทำให้ห้องเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่นะคะ มีอะไรอีกคะ ไม่ขีดเขียนโต๊ะและเก้าอี้ค่ะ อันนี้ก็คือโต๊ะและเก้าอี้ที่เรานั่งเรียนใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะเป็นโต๊ะที่โรงอาหารนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะขีดเขียนให้มันเกิดความสกปรกเลอะเทอะนะคะ มีอะไรอีกบ้างคะ ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ เวลาที่เราเนี่ยรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะมีเศษขยะต่างๆเนี่ย เราก็ควรจะทิ้งให้ลงถังขยะนะคะ หรือว่าในที่ที่จัดไว้ให้ทิ้งขยะนั่นเองค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะนักเรียน ช่วยกันกวาดใบไม้นะคะ ในบริเวณโรงเรียนใช่ไหมคะ ก็อาจจะช่วยทำให้เศษใบไม้เนี่ยที่มันหล่นตามสวนต่างๆเนี่ยนะคะ ทำให้มันดูไม่สกปรกเลอะเทอะนะคะ มีอีกไหมคะนักเรียน อ่า เก่งมากเลยนะคะ เมื่อเห็นของที่ชำรุดใช่ไหมคะ จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ของนักเรียนเนี่ย หรือว่าหน้าต่างประตูนักเรียนก็สามารถที่จะแจ้งคุณครูได้นะคะ เพื่อที่จะได้ดำเนินการนะคะ ซ่อมแซมนะคะ ให้มันเรียบร้อยนั่นเองค่ะ จากที่ได้พูดคุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยคิดว่าการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะก็จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาดใช่ไหมคะน่าอยู่น่าเรียนแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ ปลอดภัยนะคะเก่งมากเลยค่ะ ความสำคัญนะคะของการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนนะคะหนึ่งเลยค่ะก็จะทำให้อาคารนะคะสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเนี่ยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคแล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะของสัตว์นำโรคต่างๆแล้วก็สัตว์มีพิษต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกยุงลายตะขาบนะคะหนูแมลงสาบนะ ข้อที่สองนะคะอาคารสถานที่ในโรงเรียนแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะก็จะมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ชำรุดเสียหายได้ง่ายนะคะแล้วก็จะเป็นการช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในโรงเรียนด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะบุคลากรในโรงเรียนนะคะรวมไปถึงนักเรียนเนี่ยก็จะมีสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตที่ดีนะคะเพราะว่าเราอยู่ในสถานที่ที่สะอาดนะคะถูกสุขลักษณะแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะบุคลากรในโรงเรียนนะคะแล้วก็ตัวนักเรียนเองเนี่ยก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะคะมีความรักและสามัคคีกันค่ะจากการที่เราเนี่ยมีกิจกรรมนะคะในการร่วมมือกันทำให้โรงเรียนของเรานะคะสะอาดน่าอยู่นะคะแล้วก็สร้างบรรยากาศที่เหมาะกับการเรียนรู้ค่ะ อ่าทีนี้นะคะครูมีประเด็นปัญหานะคะจะให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์ค่ะประเด็นปัญหาข้อแรกนะคะถ้าบุคลากรในโรงเรียนและนักเรียนเนี่ยไม่ดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนจะส่งผลอย่างไรคะ นักเรียนช่วยกันตอบหน่อยค่ะ ก็จะทำให้โรงเรียนของเราสกปรกใช่ไหมคะแล้วก็จะทำให้อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมันอาจจะชำรุดเสียหายได้ง่ายนะคะแล้วก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษต่างๆนะทำให้เราเกิดเสียสุขภาพกายนะคะแล้วก็สุขภาพจิตของผู้ที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนั่นเองนะคะ ประเด็นปัญหาข้อที่สองค่ะ การขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้นะคะที่นักเรียนเนี่ยใช้นั่งเรียนทุกวันนะคะเป็นการดูแลรักษาที่ถูกต้องหรือไม่คะเพราะอะไรเอ่ย ไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะเพราะว่าจะทำให้โต๊ะเก้าอี้นะคะสกปรกแล้วก็ไม่น่าใช้งานใช่ไหมคะเพราะว่านักเรียนเนี่ยอาจจะย้ายห้องเรียนไปแล้วนะคะอาจจะต้องให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยมาใช้โต๊ะเก้าอี้ต่อจากเรานะคะมันก็จะทำให้นักเรียนคนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าโต๊ะเก้าอี้เนี่ยไม่น่านั่งเรียนเลยนะคะ ประเด็นปัญหาข้อต่อมาค่ะเพราะเหตุใดนะคะเราจึงควรทิ้งขยะนะคะให้ลงถังให้ถูกประเภทค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยนะคะการทิ้งขยะนะคะถ้าเรารวมกันมันก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนใช่ไหมคะแล้วก็ยากต่อการจัดการขยะนะคะดังนั้นเนี่ยการแยกประเภทขยะก็จะทำให้เราสามารถกำจัดขยะนะคะได้ง่ายขึ้นนะนอกจากนี้แล้วเนี่ยมันก็จะยังมีขยะบางประเภทที่เราสามารถที่จะนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่อีกด้วยนะคะ อ่าเราได้เห็นไปแล้วนะคะถึงความสำคัญนะคะของการดูแลรักษานะคะและทำความสะอาดโรงเรียนนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราจะมีแนวทางนะคะในการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนอย่างไรกันบ้างนะคะที่จะทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็น่าอยู่ค่ะ ข้อแรกนะคะใช้งานอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬานะคะโต๊ะเก้าอี้นะคะรวมไปถึงประตูหน้าต่างนะคะก๊อกน้ำในห้องน้ำนะคะแล้วก็หนังสือที่อยู่ในห้องสมุดเครื่องใช้ต่างๆนะคะที่อยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ยอย่างถูกวิธีนะคะแล้วก็ทนุถนอมค่ะเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยชำรุดเสียหายนะคะข้อสองนะคะไม่ขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้ประตูหน้าต่างนะคะรวมไปถึงผนังของห้องเรียนนะคะให้ดูสกปรกเลอะเทอะนั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะเมื่อพบเห็นอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะหรือว่าส่วนต่างๆของห้องเรียนอาคารเรียนของเรานะคะชำรุดเสียหายเนี่ยก็ให้รีบแจ้งกับคุณครูทันทีเลยนะคะเพื่อที่จะให้สามารถซ่อมแซมนะคะได้ทันทีนะคะแล้วก็ไม่เสียหายจนใช้งานไม่ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะไม่ทิ้งขยะในบริเวณห้องเรียนนะคะแล้วก็ในบริเวณโรงเรียนค่ะต้องทิ้งให้ลงถังขยะนะคะแล้วก็ต้องให้ถูกประเภทด้วยนะคะเราจะมีตัวอย่างถังขยะนะคะมาให้ดูกันว่าถังขยะแต่ละสีเนี่ยนะคะเป็นถังขยะประเภทอะไรค่ะ อันแรกเลยนะคะถังขยะสีเขียวค่ะนักเรียนอาจจะเคยเห็นถังขยะสีเขียวกันมาบ้างแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าถังขยะสีเขียวเนี่ยเป็นถังขยะประเภทไหนคะ เก่งมากเลยค่ะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้นะคะสามารถนำขยะชนิดนี้เนี่ยไปทำปุ๋ยหมักได้นะคะนักเรียนคิดว่าถังขยะสีเขียวนะคะหรือว่าขยะประเภทนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ ผักผลไม้ใช่ไหมคะที่เราอาจจะรับประทานนะคะแล้วก็อาจจะเหลือก็ทิ้งลงในถังขยะประเภทนี้ได้ค่ะมีอะไรอีกคะ เศษอาหารต่างๆนะคะมีอะไรอีกบ้างคะ อ่าเศษใบไม้นะคะที่ร่วงมาจากต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะอยู่ในสวนหย่อมเวลาเรากวาดทำความสะอาดแล้วเนี่ยก็จะมานำมาใส่ถังขยะประเภทนี้ได้ค่ะ ถังขยะสีต่อไปนะคะ สีเหลืองค่ะนักเรียนคิดว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นถังขยะประเภทไหนคะ อ่าเก่งมากเลยนะคะถังขยะสีเหลืองก็จะเป็นประเภทขยะนะคะที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือว่าแปรรูปใช้ใหม่ได้นะคะหรือว่าจำหน่ายได้นั่นเองค่ะถังขยะนะคะประเภทนี้เนี่ยใส่ขยะประเภทไหนบ้างคะ อ่าแก้วใช่ไหมคะมีอะไรอีกคะ กระดาษนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่เราใช้แล้วนะคะที่ยังอยู่ในสภาพดีไม่ได้เลอะอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาลงถังขยะประเภทนี้ได้ค่ะมีขยะแบบไหนอีกบ้างคะ อ๋อโลหะใช่ไหมคะ มีอีกไหมเอ่ย อ่าขวดพลาสติกใส่น้ำนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็จะเห็นบ่อยเลยว่าขวดพลาสติกเนี่ยสามารถที่จะนำมารีไซเคิลใหม่ได้นั่นเองค่ะ ถังขยะสีต่อไปเลยค่ะ อาจะเป็นถังขยะสีเทานะคะ แต่ว่ามีฝาสีส้มนั่นเองนะคะ ถังขยะประเภทนี้เนี่ยใส่ขยะประเภทไหนเอ่ย อ่าใส่ขยะอันตรายใช่ไหมคะ ที่เป็นขยะอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆด้วยนะคะ อย่างเช่นขยะประเภทไหนเอ่ย อ่าหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ หรือว่าหลอดไฟต่างๆใช่ไหมคะ ที่เราใช้งานแล้วก็หมดอายุแล้วนะคะ มีอะไรอีกคะ ขวดยาค่ะอ่าเก่งมากเลยนะ นอกจากขวดยาแล้วมีอะไรอีก ถ่านไฟฉายใช่ไหมคะ เวลาเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ่านหมดแล้วเราก็ควรที่จะมาทิ้งในถังขยะที่เป็นถังสีเทาฝาสีส้มนะคะ มีอีกไหมเอ่ย กระป๋องสีสเปรย์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกระป๋องสเปรย์อื่นๆนะคะ ก็ควรที่จะทิ้งในถังขยะสีเทานั่นเองค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ถังขยะสีฟ้านะคะ เป็นถังขยะที่ควรจะทิ้งขยะประเภทไหนนะคะ อ่าเป็นขยะที่ย่อยสลายไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่เป็นพิษนะคะ แล้วก็ไม่คุ้มค่าที่เราจะนำมารีไซเคิลหรือว่าแปรรูปใช้ใหม่นะคะ ขยะที่อยู่ในถังขยะประเภทนี้เนี่ย นักเรียนคิดว่ามีขยะอะไรบ้างคะ โอ้ใกล้ตัวเลยใช่ไหมคะ พลาสติกห่อลูกอมหรือว่าห่ออาหารต่างๆใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ มีอีกไหมเอ่ย อ่าถุงพลาสติกใช่ไหมคะ มีอีกไหมคะ โฟมแล้วก็ฟอยล์นะคะอ่าเก่งมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับประเภทของถังขยะต่างๆนะคะ มาให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันตอบค่ะ อ่าคำถามนะคะ ขยะที่อยู่ในถังขยะข้อใดที่สามารถประดิษฐ์หรือว่านำมาแปรรูปใช้ได้ไหมคะ เพิ่งจะเรียนกันไปเมื่อกี้เลยนะคะ น่าจะตอบกันถูกนะคะ ถังขยะสีไหนเอ่ย อ่าเก่งมากเลยนะคะ คือเป็นถังขยะสีเหลืองนั่นเองนะคะ ที่สามารถที่จะใส่ขยะนะคะ ที่นำมารีไซเคิลใหม่ได้นั่นเองค่ะ แนวทางในการดูแลรักษาทำความสะอาดข้อที่ห้านะคะ ก็คือร่วมแรงร่วมใจในการทำความสะอาดบริเวณต่างๆในโรงเรียนนะคะ ด้วยการปัดกวาดนะคะ เช็ดถูห้องเรียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงประตูหน้าต่างนะคะ โต๊ะเก้าอี้กระดาน แล้วก็ในส่วนบริเวณของบันไดทางขึ้นตึกนะคะ แล้วก็ระเบียงที่อยู่หน้าห้องของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในโรงเรียนด้วยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางนะคะ ในการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนร่วมกันยกตัวอย่างปัญหานะคะ เกี่ยวกับความสะอาดของโรงเรียนนะคะ แล้วช่วยกันวิเคราะห์สาเหตุผลที่เกิดขึ้นนะคะ พร้อมเสนอแนะแนวทางนะคะ ในการแก้ไขเป็นแผนภาพความคิดค่ะ จากนั้นสรุปความสำคัญและแนวทางการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ปัญหาที่นักเรียนเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์มาเลยนะคะ ปัญหาก็คือมีขยะเต็มโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ สาเหตุของปัญหาเกิดจากอะไรคะ ทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจากถังขยะเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ ต่อการทิ้งขยะของนักเรียนแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสกปรกนะคะ ไม่สะอาดแล้วก็ไม่น่าอยู่นั่นเองนะคะทีนี้นะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือเราก็จะอาจจะจัดหานะคะถังขยะให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ เพื่อที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาขยะเต็มโรงเรียนนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมนะคะที่นักเรียนเนี่ยได้ร่วมกันทำไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นคาบนะคะ นักเรียนเนี่ยคิดว่าเราสามารถสรุปความคิดรวบยอดได้อย่างไรบ้างคะ จากการที่นักเรียนนะคะ ร่วมกันวิเคราะห์แล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยครูสรุปความคิดรวบยอดนะคะ จากเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้ไปค่ะ นักเรียนคิดว่าการทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ เป็นหน้าที่ของนักเรียนคนเดียวหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วก็เป็นหน้าที่ของบุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนด้วยนะคะ การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยนอกจากจะเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วก็เป็นหน้าที่ของบุคลากรในโรงเรียนด้วยนะคะ จะต้องช่วยกันทำความสะอาดเนี่ยเพื่อให้โรงเรียนของเรานะคะ สะอาดแล้วก็ปลอดภัยน่าอยู่น่าเรียนนั่นเองค่ะ มีกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเนี่ยทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน จากนั้นนะคะ ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกบริเวณพื้นที่นะคะในโรงเรียนนะคะหนึ่งบริเวณนะคะ อาจจะเป็นห้องน้ำนะคะ สนามกีฬาหรือว่าจะเป็นห้องเรียนของนักเรียนก็ได้นะคะ แล้วก็วางแผนนะคะ ออกแบบวิธีการทำความสะอาดบริเวณต่างๆในโรงเรียนที่นักเรียนเลือกนะคะ ให้ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงนะคะ แล้วประเมินผลงานตรวจสอบแผนการทำงานของกลุ่มตนเองนะคะ ว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรบ้างนะคะหรือส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมใดอีกบ้างค่ะ แล้วให้ทำการแก้ไขปรับปรุงให้สมบูรณ์ค่ะ จากเนื้อหานะคะที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถสรุปเป็นความรู้อย่างไรได้บ้างคะ เราควรจะทิ้งขยะให้ถูกที่ใช่ไหมคะ ลงในถังนะคะ แล้วก็แยกประเภทให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีอะไรอีกคะ ไม่ควรที่จะขีดเขียนโต๊ะเก้าอี้นะคะ มีอะไรอีกบ้างไหมคะ เราควรจะช่วยกันดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาด โรงเรียนของเราให้สะอาดน่าอยู่ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะทุกคน โดยสรุปแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาดนะคะน่าอยู่นะคะ ได้โดยการทิ้งขยะนะคะ ในที่ที่ควรทิ้งนะคะแล้วก็ให้ถูกประเภทด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาและทำความสะอาดภายในโรงเรียนเนี่ยไม่ทำให้อาคารเรียนสิ่งของที่อยู่ภายในโรงเรียนนะคะชำรุดเสียหายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ควรที่จะรู้จักใช้พลังงานทรัพยากรในการทำงานอย่างคุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนนะคะ เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีนะคะ ทั้งกับตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่รอบข้างค่ะ หลังจากที่คุณครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยหลังจากที่ปฏิบัติกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ร่วมกันนำเสนอผลงานนะคะ การปฏิบัติการทำความสะอาดโรงเรียนนะ แล้วก็ปัญหาที่พบนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาของแต่ละกลุ่มนะคะ หน้าชั้นเรียน แล้วก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ กิจกรรมนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยได้ลงมือทำแล้วนะคะตัวอย่างของกิจกรรมนะคะ บริเวณที่ทำความสะอาดนะ เพื่อนๆเลือกที่จะทำความสะอาดบริเวณสนามบาสนะคะ วิธีการทำความสะอาดเนี่ยก็ใช้วิธีการตั้งซุ้มนะคะทำกิจกรรม ธนาคารขยะนะคะ โดยให้นักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเก็บขยะนะคะ จากบริเวณสนามมาแยกใส่ถังขยะให้ถูกประเภทนะคะ เพื่อเป็นการสะสมนะคะ แต้มนะคะ แล้วก็แลกรางวัลค่ะผลการประเมินนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมไปแล้วนะคะ พบว่านักเรียนในโรงเรียนเนี่ยก็ช่วยกันเก็บขยะนะคะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานนะคะ จากที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องลงมือไปเก็บขยะเองนะคะ ในทุกชิ้นนะคะ ก็เป็นการประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้นักเรียนคนอื่นๆนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้รู้จักวิธีการแยกขยะให้ถูกประเภทอีกด้วยค่ะ จากกิจกรรมนะคะที่คุณครูให้ทำไปนะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันประเมินผลการปฏิบัติงานของตนเองนะคะ ว่าปฏิบัติได้ดีมากน้อยเพียงไรนะคะ แล้วก็มีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะวางแผนแล้วก็หาแนวทางการแก้ปัญหาต่อไปค่ะ จากที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยก็สามารถนำความรู้นะคะที่เราได้นะคะไปเป็นแนวทางนะคะ จัดการดูแลรักษาโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียนให้น่าอยู่นะคะ โดยอาจจะจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ หรือว่าโครงการเพื่อพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ อย่างเช่นโครงการห้องเรียนสะอาดนะคะ โครงการเก็บแล้วก็คัดแยกขยะเพื่อสร้างรายได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของความสำคัญในการดูแลรักษาและทำความสะอาดโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงแนวทางในการดูแลและรักษาทำความสะอาดโรงเรียนด้วยนะคะ ในครั้งถัดไปเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ